สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สายรุ้ง Family นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสมุนไพรรั้วข้างบ้าน ของน้าปูนะคะ อันนี้คือ เถาวัลย์เปรียงนะคะ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านของไทยเรานะคะ มีสรรพคุณเพียบเลยค่ะ อันนี้ดอกสีขาวอมชมพูอ่อนๆนะคะ ดอกมีกลิ่นหอมนะคะ สังเกตว่าจะมีแมลงมาตอมกลิ่นหอมของดอก เถาวัลย์เปรียงนะคะ ทำให้แมลงชอบค่ะ สรรพคุณทางยาก็ มีมีหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกก็คือแก้ปวด ปวดข้อปวดเมื่อยปวดหลังเรานะคะ แล้วก็ปวดเส้น ปวดเส้นคอเส้นเอ็นอะไรของเรานะคะ เอามาต้มชงดื่มได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างเป็นยาแก้กระษัยแก้ปัสสาวะฉี่ไม่ออกนะคะ แล้วก็โรค อื่นๆอีกหลายอย่างนะคะ หลายชนิดสามารถแก้ได้ ให้เพื่อนๆไปค้นหาเปิดใน Google ดูนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรของเรานะคะ ที่หายากขึ้นทุกวันแล้วนะคะ นี่ที่ที่บ้านรั้วข้างบ้านนะคะ มี มีเยอะเหมือนกันแต่ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ ต้น พันธุ์เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ขดกันเป็นเกลียวเป็นกระเถาไปเลยค่ะ อันนี้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ ต้นของเขาจะเป็นลักษณะนี้นี่เลื้อยไปเรื่อยเลยนะคะ เป็นเกลียวไปเลยเนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้คือใบ นี่คือใบของเขานี่ค่ะ ต้นนี่ลำต้น เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยพัน พันไปเรื่อยเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ที่เห็นเห็นนี่ก็คือเถาของเขาทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นเกลียวเขาจะพันกันเป็นเกลียวไป เถาวัลย์เปรียง อ่า นี่ค่ะ เยอะ รั้วข้างบ้านมีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ นั่นนะคะ นั่นก็อีกค่ะ เยอะ เยอะจริงๆ นี่แหละค่ะ สมุนไพรข้างรั้วรอบบ้านเรานะคะ สรรพคุณมากมายที่เราสามารถเอาไปทำยาชงดื่มแก้อาการต่างๆของโรคปวดหลังปวดข้อปวดเส้นต่างๆนะคะ